ขึ้นหิ้งเสียบแทน พร้อมถ่ายทำต่อช่องเจ็ดเปิดภาพฟิตติ้งใหม่ รอยรักรอยบาป หลังเปลี่ยนตัวอ๋อม อรรคพันธ์ก่อนหน้านี้มีข่าวจากทางช่อง เจ็ด เอช ดี ออกมาว่าละครเรื่องรอยรักรอยบาปที่เตรียมเดินหน้าถ่ายทำในเดือนพฤศจิกายนนี้ได้มีการเปิดตัวผู้รับบทพระยาวิสุทธิ์คนใหม่นั่นคือฟลุกเกิกพลซึ่งจะมาเล่นแทนอ๋อม อรรคพันธ์เพราะเนื่องจากอ๋อมเกิดปัญหาสุขภาพไม่สามารถถ่ายละครต่อได้ต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลและล่าสุดวันนี้ Instagram Account ซี เอช เจ็ด เอช ดี underscore society ได้โพสต์ภาพฟิตติ้งใหม่พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่ามาแล้วจ้าประเดิมภาพแรกของท่านพระยาวิสุทธิ์และคุณหญิงระยะฟลุกเกิกพลและเจี๊ยบพิจิตราในละครรอยรักรอยบาปฝากแฟนๆรอติดตามชมกันได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี เรื่องย่อละครรอยรักรอยบาปหลวงวิสุทธิ์ได้ทาสชื่อทองเกลียวเป็นเมียต่อมาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพระยาจึงแต่งตั้งกับระยะและพาเข้ามาอยู่ที่เรือนทำให้ทองเกลียวอาละวาดรับไม่ได้ด้วยภาพภายนอกที่ระยะสร้างภาพว่าเป็นคนดีทำให้ได้รับความไว้ใจจากพระยาวิสุทธิ์และได้รับความนับถือจากพวกทาสจนวันหนึ่งพระยาวิสุทธิ์ได้ทาสอิ่มเป็นเมียเพิ่มอีกหนึ่งคนซึ่งทาสอิ่มมีคนรักอยู่แล้วชื่อยิ่งทำให้ระยะโกรธมากจึงสร้างเรื่องยุแยงทองเกลียวเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการกำจัดอิ่มทองเกลียวเข้าไปทำร้ายอิ่มขณะที่อิ่มตั้งท้องได้สามเดือนเมื่อพระยาวิสุทธิ์รู้เรื่องจึงโกรธมากปลดทองเกลียวกลับไปเป็นทาสตามเดิมทำให้ทองเกลียวรู้ตัวว่าที่ผ่านมาถูกระยะหลอกใช้จึงพยายามเล่าความร้ายกาจของระยะให้คนอื่นๆฟังเมื่อระยะรู้ว่าทองเกลียวนำเรื่องไม่ดีของตัวเองไปโพธนาจึงคิดกำจัดออกอุบายว่าทองเกลียวเป็นคนเอายาสมุนไพรไม่ดีมาให้อิ่มกินจนเกือบแท้ง